น้ำจิ้มพริกเขียว กินไปเลยขมๆ ตัวนี้ใหญ่แฮง ฮ้อน ฮ้อนเอาจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องเอ้ย มาพบพ้อกัน Zab กับกันกับสาวสวดเด้อจ้ะ สวัสดีวันอาทิตย์จ้า โอ้ยเนาะ หอยเดื่อ ตัวใหญ่ๆ แลบลิ้นแคดแลด ว้า น้ำย้อยๆ <laughs> น้ำย้อยๆ โอ้ย ตัวนี้สุกบ่ โอ้ ไปหาไม้จิ้มใหม่บ่นี่ อุ๊ย ขออภัยค่ะ นี่ ฝนตกก็สิได้กินแบบนี้จ้ะ เป็นเมือกนี่จักหน่อย ทิ้งไว้นี่ มีหัวเรา โอ้ย คือจ่อยแท้ ทำไมตัวเดียวอันเดียวจ่อยจังเลย ขี้เรา บักหอยหน้าฝนจ้ะ หอยหน้าฝน ใช่ล่ะ เอา ตัวแม่บ่ เพิ่นก็ว่ามีคู่ตัวอยู่ ขมคัก สำหรับผู้มัก ก็ว่าแซ่บ เอ้า อิหยัง ห่าลางคนเพิ่นต้มแล้วเพิ่นเอาไปย่างนะจ๊ะ ออกมาเบิดแบบนี้เลย ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่ง โอ้ย คือจ่อยแท้ ลุยเลยเด้อจ้ะ น้ำจิ้มพริกเขียว แหย่ดิน เอ้า หาบ่เห็น <laughs> หัวลาวบักใหญ่ กินไปเลย ขมๆ ตัวน้อยก็มี แซ่บ บ่ได้กินโดน เกือบแล้ว เป็นเมือกๆ เลยจ้ะ มั้ง ตัวนี้ใหญ่แฮง ดากลาวอาจสิแหย่ ดิน หอยหน้าฝน โอ้ย แซ่บ ขม ขมคักจ้ะ แต่ว่าแซ่บ หลายอย่างหลาย หลายๆ โอ้ แหย่คักจ้าพี่น้อง ออกมาเบิดโตเบิดอันนี้เลย กินเบิดนั่นล่ะจ้า เสียดายเนาะ เนี่ย โอ้ย หาว่าพอ ว่าสิโชว์บักกะดอเนี่ย สกปรกโสโครกจ้ะ เบิ่ง หมกตัวนี้จานน้อยๆ โอ้ย เผ็ด บ่ได้ตำเองนะจ๊ะ ซื้อเพิ่นให้กิน เป็นยางๆ ผู้ใดบ่เคยกินนี่ขมค่ะ ขี้แฮงขม แต่ว่ามื้อนี้แหย่แฮง แหย่ก็กิน กับกรุบกรุบ หัวเรา หาตัวงามๆ พี่น้องเบิ่งกัน ห้วย แม่หนูต้มบ่สุกค่ะเด้ ก็ต้องเป็นยางยุ่ยๆ อยู่แท้ <sighs> กินก็หลายเทื่ออยู่เด้